สวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมเล่นกับเพื่อนผมนะ collab อะ collab อะเฮ้อ เอ้ย ช่วงนี้มันจะไม่ค่อยสบายด้วย
แม่ขอนั่งนะ
มาเล่นแบบ Build a Boat นะครับ เฮ้ยเติมเหมือนวันนี้สมาชิกเลยอัน คงไม่หรอกมั้ง ผมต้องคุยกับเพื่อนทางแชทพอมาได้โทรคุยกัน แหลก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 
นั่งจริงจ้าตรงนี้ยุงกัดลูก
D X D X D อะไร X D มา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  เริ่มสร้างเรือ เริ่มสร้างเรือมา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  เดี๋ยวคอยดูเรือได้เจ๋งที่สุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็น เรือที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เฮ้ยไม่พอเว้ย เฮ้ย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  ไปตังสิบบาทสุ่มได้เปล่าอ่ะเออมาสุ่ม โอ้ยรหัสใหม่มันก็อย่างนี้
เที่ยวแฟนที่ปวดท้อง
อาจารย์จ้าจ้าจ้าน้องผมนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตังหายหมดตังหายหมดโอ้โห โชคดีโชคดีโชคดีก็แย่ละ
แล้ว ไม่ดู
ในเวลาสร้างเรือ เฮ้ย ได้บอกว่ากากวะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรตึงเลย นี่ไอ้ เรือสุดหล่อที่ จะเสร็จแล้ว ลืมไปว่าพุทธังสาลานังคัจฉามิ อ่ะเสร็จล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 ะง่ายจัง หมดละเอ้ยยังไม่หมดยังเหลือเก้าอี้ เอ้ยอัดเชยอัดเชย โอ้ยเสียงแปลกโอ้ย โอ้ยลืมไปว่าพุทธังสาลานังคัจฉามิ เสร็จแล้ว
อย่าเข้าใกล้ยากันยุงนะ
โอ้
จะได้ไล่ยุง
อ่า เฮ้ยให้อัปมงคล ให้รูปอัปมงคล ใช้ได้นี่ เฮ้ยเฮ้ย ปืนใหญ่ ปืนใหญ่นีโอ เอ้ยปืนใหญ่นีโอ อาร์มสตองเลย ไซโคเจ็ตอาร์มสตองอ่ะเฮ้ยโคตรตึงโคตรตึง โคตรตึงอ่ะเออ เออคือโคตรตึงเออคือโคตรตึงเลยบอกเลยโคตรตึงเลย ลืมไปว่าพุทธังเฮ้ย โปเฮียโป โป ไหนบอกว่ากากอะโปโปโป เฮ้ยไหนบอกว่ากากไง ไหนบอกว่ากาก เฮีย เฮ้ย โกหก นี่ว่า ไอ้เหี้ย กู ว่า นาน มากกว่าระยะหนึ่งนะ ระยะ หนึ่ง กูว่าอย่า กูว่านานมากกว่าระยะหนึ่งนะกูไปแล้วจ้ะไอ้เหี้ยเรือรบ ไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ย โอ๊ย ขอโทษครับพี่ อืมตายละ ตายละ โคตรตึงนะโคตรตึง เฮ้ย ไปก่อนเลย จะตายด้วยมาเอ้า เอ้า ไอ้เหี้ย ถ้าแม่งโหลด save ได้นี่แม่งโปรสัส กูว่าละ กูว่าละกูว่าละ งั้นก็ไปเลยกันละกัน ไอ้ โคตรตึกอะโคตรตึกก็บอกเลยอะโคตรตึงอะ ก็ตึงก็ตึง
โคตรตึงอะไรพี่เชียว
โอเคมึงก็ตึงอะ เอาของหายหมดเลยไอ้เกดก็ตายแบบ โอ้โหเรือดีจัดกูบอกเลย นึกว่าโปร แม่งโหลด save ได้ไม่ต้องใช้เท่าไหร่วะกี่บาทวะ
มา กัน
ไอ้โหลด save นี่แม่งต้อง ลืมไปว่าพุทธังกูนั่งไม่ได้เอากูได้แล้ว
โอเค
ว้าว
อ๋ออ่ะคนนี้ยังไม่ไปเลย
อะไรวะเนี่ย
กัน
นี่อะไรโอ้ โอ้โห โอ้โห เรืออะไรวะเนี่ย เฮียเฮียเฮีย เฮ้ยเพื่อนเข้ามานี่ว่ะ
ตัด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 
โอเคยาโอเคยาพี่คิวอัดคลิปอยู่ แม่งโปรละแม่งโปรละ แต่เพื่อนผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปไปแม่งเรือโปรสัตว์เรือวาร์ปได้โปร เล่นอันนี้อัดคลิปอยู่ โปรเรือโปร เรือโคตรโปรเลยเฮ้ย
เริ่มเลย
อะไรเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยพายุ
กดอย่างนี้สิ
ไปโปไอ้โปเสร็จ
แล้วนี่
ลืมไปว่าพุทธัง
ถ่ายไว้หลายรูป
สารนัง
ไข่นกเขีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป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 
เดี๋ยวตอนเสร็จค่อยถ่ายอีกที
โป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 สัตว์
ยายลุงไปคนเดียวเดินทางคนเดียว โอ้โหอื้อตลอดเครื่องบินกว่าจะถึง
โดดโดดโดด เฮ้เอาเฮีย
สิบสองชั่วโมงเปล่า
แม่ลุงไปไหนอ่ะ
อะไรเนี่ย เย่
ยายลุงไปฝรั่งเศส
อ๋อ
ขอไปด้วยไม่ได้
กูเกือบตกแล้ว
ไม่ได้ยายลุงนั่งเครื่องบิน
เกือบตกแล้วเกือบตกแล้วเกือบไม่ได้ของดีแล้ว เฮ้ย คือคือ
แม่นี่ใครอ่ะ
คือเรือมันคือเรือว่ะ เฮ้ยเฮ้ย โคตร
แล้วเหรอ
โคตรตึงอะโคตรตึงอะ
ถึงแล้ว
โคตรตึงอะโคตรตึงอะบอกเลย
สั่งขี้มูกดิลูก แมวสั่งน่ะ
ไม่ใช่โปรก็บ้าแล้วกลัวโปร
ไปชมขา
ก็ปั๊มตังยาวๆครับ ใช้โปรเป็นปั๊มตังนี่ดีกว่านี้เลย สิบนาทีแสนหนึ่ง
เดี๋ยวมันเป็นเชื้อโรคลูก อู้ห
ว้าวน้องสั่งที่หมก
ู
กินอะไร
อ่ะสั่งสิ กินเบียร์
จังหวะนี้แหละครับ
แม่อาปากนี้แม่อาปาก
ลืมไปว่าพุทธังสารนังคัจฉามิ
โอ้ยยังอีก
ลืมไปว่าพุทธังสารนัง
สั่งยัง เดี๋ยวต้องล้างจมูกถึงจะออกนะ
คัจฉา มิ
โว้ย โว้ย
อะไรวะ
โว้ย
หนึ่งร้อยสามสิบสองโกอีปิกโอเค
น่าเกลียดมากเลยอ่ะว้าย
ก็วางของเล่นแป๊บวางของเล่นแป๊บ
น้องซักเช็ดหน่อยเช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
วางเล่นวางเล่น วางเล่นครับ อะไรครับเดี๋ยว
แม่กินอะไรอ่ะ
วางเล่นครับจังหวะนี้
แม่ ไปไปเอาขนมปัง
หม้อ
ลืมไปว่าพูด
กรอบมาให้หน่อย
สองร้อยสามสิบแปดบาท
ทัง
แม่โดนัทอ่ะ
คัจฉา มิ
แม่โดนัทสีสีชมพูอ่ะ
วิน บ่อจระเข้
นี่คือห้องอะไรเอาเฮีย กูตกใจเฮียเค
ลุกมากิน
แม่เอามาดิชีก็หยิบ
เดี๋ยวมันล่นเดี๋ยวมันล่นหยิบมาเดินเอา
เรือนี่โคตรตึงเอาเดี๋ยว จอจอคอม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 บูมิดา โคตรตึง โคตร โคตรตึงโคตรตึง
โอ้ยมันเหนียวหมดแล้วเนี่ย
ลืมไปว่าพุทธัง
แม่มันเหนียวหมดแล้ว
อ่า
ก็ฉี่ ปวดฉี่ฉี่เลยถอดกางเกงฉี่
ใช่
อุ้ยเกียนมาเกียนกลับอ่ะไม่ได้เกียนกันนะครับพี่จังหวะนี้บอกเลยคำเดียวว่าเกียนมาเกียนกลับอ่ะ พอเลิกเกียน
นั่งลง
ฮะ เลิก
นั่งลง
เรียนเหรอ
อื้อปะเนี่ยอันไหนดูดิ
เลิกเรียนนะเลิกเรียนนะ
ก็นี่ไง นั่งลง ปวดอื้อหรือเปล่า ไหนแม่ดูสิ
อู้
เปื้อนตรงไหนเปื้อนตรงไหนดูสิ
สร้างเครื่องบินกัน โอ้เครื่องบินสร้างง่าย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นยากเลย
ไหนดูสิเปื้อนตรงไหน ปวดอื้อป่ะเนี่ย
ลืมไปว่าพุทธังสารนัง คัจฉามิ
กินดีๆ
เอาหมดเหรอเฮีย นี่เอาบล็อกเขียวนี่มาวางเลย บล็อกเขียวนี่มีไว้ทำอะไรวะเนี่ย ลืมไปว่าพุทธังสารนัง คัจฉามิ กลับด้านนะ ผมมายืนดูเฉยๆแล้วครับผมสร้างด้วย
ยุงเยอะยุงเยอะ
อีเรือในจินตนาการไงโคตรตึงอะโคตรตึงอะ <laughs> ดู เครื่อง บิน ดูเครื่องบินผม
เลย
ลืมไปว่าพุทธังสารนัง คัจฉามิ
โอ้ยแม่มันหกอ่ะ
<laughs> จะยืนอะไรมีปัญหาเปล่า ว้าว
ระวังยากันยุง
ว้าวเครื่องบินว่ะ
ป้าทำอะไรอ่ะ
นั่งเล่นเอาหมอนมานอนเล่นตรงนี้ไป
<coughs> ไปเลยเพื่อนพาบินไปเลย เมาแล้วครับ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
ปรับ แล้ว จะ
ไปเอาอะไร จะไปเอา
yes ปรับแล้วจะ yes โอ้
ว้ายหมอนนอนเลยว่ามานี่
เดี๋ยวมานั่งเล่นน้องนี่ก็
ครับครับครับ <laughs> เชื่อ นึกว่าเซิร์ฟนี้มีกันแค่สองคน นึก เซิร์ฟ นี้มี กัน แค่ สองคนฮ่าฮ่าฮ่า นึกว่าเซิร์ฟนี้มีกันแค่สองคนฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีคน มา คุย เลย นอกจาก เราน่ะ
เอาไปน้องเกียร์สิไม่เอาไม่เอาไม่เอาหมอนป๊ามานั่งลงมาไม่เอา
ไม่มีคนคุยนอกจากเรา
ป๊าป๊าให้ยืนโถ ไปถือดีๆอย่าให้หล่นนะ
โอ้ อะไร ไหน ฝัดดีครับน้องโคตรตึงอะบอกเลยโคตรตึง
เอาหอน
เดี๋ยวไปกินไปนอนเดี๋ยวไปกินไปนอน ลืมไปว่าพุทธังสารนัง คัจฉามิ
พี่เขียวไหน
พี่คิวไม่เอาจ้ะ
ได้เหรอ
ลืมไปว่าพุทธังเอาเฮียหายไปไหนแล้วนี่ นี่ครับแต่ผมจะสร้างเรือของผมที่ดีกว่าเดิมเยอะเลย ฮึบ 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 ฮะมันจะพิมพ์อะไรวะแบร เอ้ยผมอ่านภาษาอังกฤษได้แค่นิดเดียวสร้างอะไร เออ เออ สร้าง อะไรก็ได้ ไม่ ได้ ขอตังค์ ใคร สร้างอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใคร <laughs> โคตรตึงนะบอกเลยจังหวะเนี้ย
จ้า โอ้โห
ลืมไปว่าพุทธัง สารนังคัจฉามิไม่ต้องมาเช็ดเลยนี่แม่งมุกเก่าละ เอาเฮีย อ่าได้นะมึง ติดไปอีกอันหนึ่ง <laughs> ไปครับ ลืมไปว่าพุทธัง นั่งนั่งนั่ง เฮ้ยพาบีเลยพี่ <laughs> โคตรตึง โคตรตึงอะโคตรตึงอะ โคตรตึงอะ โคตรตึงอะเฮีย เฮ้ย สเปนอะ เอาติด แม่งติดอันนี้กู พี่ครับ พี่ครับ พี่เลย เฮ้ย ไอ้ยายุงกัดมือ ไปครับจังหวะนี้ โอ้โห มันเด้ง มันเด้ง บีคอนย่างโคตรตึงอ่ะ เอ้ย ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อน เฮ้ย จะ ปิด คลิปละ บอกเพื่อนก่อน บอกเพื่อนก่อน อ่ะ มามามาเออวันนี้เราก็จะจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ เพราะผมอะรู้สึกว่าร่างกายจะไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวต้องพักหน่อย อ่ะ บ๊ายบาย